สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาสแกนหุ้นกันนะครับในคลาส Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เราดูกันเสาร์อาทิตย์จันทร์ ดูตามโมเมนตัม ผมบอกแล้วนะครับว่าพยายาม follow ไปตามโมเมนตัมแล้วเราจะไม่หลงทาง ภาพใหญ่คือ Set Index เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ เผื่อบางคนอาจจะแบบหุ้ยตกใจอยู่นะครับ ดู Set Index ก่อน Set Index ผมบอกว่ามี สอง ทางที่จะให้เลือกได้นะครับ ตอนนี้ Set Index ตั้งแต่ต้นปีนะครับ Set Index Sideway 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 เห็นไหมครับ มี สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง คือ หนึ่ง ถ้า break หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ได้นะครับ break หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ได้ ทีเนี้ยมันจะไปได้แล้วก็ไปต้านถัดไปตรงนี้ เห็นไหมครับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ แล้วก็ยังไม่กลับตัวนะครับ ถ้าจะกลับตัวรอบใหญ่ต้อง break หนึ่งสี่หกเจ็ด อันนี้คือ scenario ที่ หนึ่ง ที่ผมมองเอาไว้ อันนี้อีก scenario หนึ่งก็คือ ถ้าหลุดตรงนี้เห็นไหมครับ มันหลุดไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยดูดิครับ เห็นไหมครับ มันลงมาแตะตั้งกี่รอบแล้วอะประมาณ หนึ่งสามห้าศูนย์ แถวๆตรงเนี้ยเลขกลมๆนะ หนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม รอบ เห็นไหมครับ มันเป็น triple bottom ดังนั้นเป็นไงครับ เส้นนี้แข็งแรงมากๆ ห้ามหลุดเด็ดขาด พอหลุดเสร็จปุ๊บจะเกิด panic sell ผมบอกถ้าหลุดเราเจอกันได้ เทคนิคอ่านได้ถึง พันสองร้อย ปลายๆ นี่พูดถึงเชิงเทคนิคนะ ไม่ได้พูดถึง fundamental นะ หลุดลงมาได้ตรงถึงประมาณพันสองร้อยกว่าๆแล้วมันอาจจะเกิดการเด้งแรง ทีนี้คือ SET Index แต่ทีนี้เรามาดูหุ้นเป็นรายตัว ในขณะที่มันตกลงมาแบบนี้ มันคือบางคนบอกล้างพอร์ต จริงๆผมบอกไม่ใช่ล้างพอร์ตนะครับหนึ่งเราไม่มีคำว่าล้างพอร์ตนะ เราแบ่งหุ้นเป็น สี่ กรณีนะครับ ถามว่าล้างพอร์ตไหม จะไปล้างทำไม ถูกไหมครับ เราแบ่งหุ้นเป็น สี่ กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่ หนึ่ง หุ้นพระเอกนะ หุ้นพระเอก หุ้นพระเอกที่มันแข็งกว่าตลาดนะครับ ถ้ามัน uptrend อยู่ uptrend ไปสิครับ ถ้ามันยังไม่หลุดลงมา ยังไม่ cut อย่างเงี้ย จะไปออกทำไม ถูกไหม อันที่สอง หุ้นที่มันอ่อนแอ แพ้ตลาดมานานมาก เนี่ย มันตกลงมานาน ตกลงมานาน ตกลงมานาน อ่ะ สมมติเซ็ตตก มันตกลงไปได้อีกแค่เนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยมัน cut ไม่ได้ ถ้าจะ cut ต้อง cut ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ใช่เวลามา cut ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ cut อีก อันที่สามหุ้นปันผลครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ลงมาซื้อ อ่ะ อย่างเช่น สมมติเราเล่นอย่างเงี้ย มันปันผลมันมาแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ ลงมาเราซื้อ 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 อันที่สี่ครับ หุ้นที่มันตกตามตลาด อ่ะ หุ้นพวกนี้แหละ ถ้าหลุด cut loss เราต้องออก เช่นตอนนี้ sentiment ตลาดไม่ดีในกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยไม่ดี อย่างเงี้ย ถ้าโรงไฟฟ้าหลุดมาอย่างเงี้ยก็ต้องออกนะสมมุตินะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราดูเซตเป็นภาพรวมสุดท้ายเรามาดูหุ้นรายตัว พอรายตัวของเราเราก็มาดูตามโมเมนตัมนะครับ วันนี้ผมจะให้ ทีนี้เวลาเราสแกนตามโมเมนตัม เราแบ่งหุ้นออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง เห็นไหมครับ คือกลุ่ม leading leading คือกลุ่มที่มันแบบ โอ้โหขึ้นอย่างเดียวพี่เล่นขึ้นไม่สนใจใครเลยอย่างเงี้ย กลุ่ม leading เห็นไหมครับ เราดูกลุ่ม leading เราต้องซื้อมาแล้ว ซื้อมาเพื่อวางแผนว่า เฮ้ย จะไปต่อไหม หรือจะขายตรงไหนดี อ่า ตรงไหนที่เราจะออก พอมันเริ่มอ่อนแรงลงครับ มันขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันอ่อนแรงลงมาอย่างเงี้ย อ่อนแรงลงมา แต่ฐานยังไม่พังนะ มันจะเข้ามาสู่ quadrant เนี้ย weakening นะครับ เริ่ม weakening แล้ว จากเดิมที่มันขึ้น เริ่มอ่อนลงมา เริ่มอ่อนลงมา weakening แต่ถ้าเกิดลงมาแล้วฟื้นต่อ ปึ้ง อันนี้แหละครับ จะเข้าไปที่ improving หรือขาลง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 เริ่มฟื้นแล้ว อย่างเงี้ย improving แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอ่อนแรงอ่อนแรงอ่อนแรง แล้วลงต่อพั่วลงมาแบบเนี้ยนี่คือกลุ่ม lagging อันนี้คือเราไม่ควรจะยุ่ง กลุ่มไหนที่เราจะโฟกัสกันมากที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันคือกลุ่ม weakening ตรงนี้แหละ คือมันย่อลงมา มันเป็นโอกาสนะครับ มันเป็นสองทางให้เลือกว่า เฮ้ย โอกาสไหม หรือวิกฤตที่รออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน แต่วันนี้เรามาดูกลุ่ม leading กลุ่มนี้กันก่อน กลุ่มที่เป็นพระเอกกันก่อนนะ ที่เราถือกันมา เนี่ยครับ พวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าขายนะ weakening คือกลุ่มที่เราลองมาดูซิว่า เฮ้ย เราจะเก็บเพิ่มไหม แต่กลุ่ม leading เรามาดูซิว่าที่มันแข็งกว่าตลาดเนี่ย มันแข็งไปได้ไกลแค่ไหน อ่ะ ตัวแรกดูนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี อ่ะ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย มาดูกันไปวันละ สิบ นาที สิบ นาทีแบบเนี้ย ไม่เก่งให้มันรู้ไปนะครับ เวลาเปิดกราฟมาหนึ่งหน้าเราดูเทรนด์ก่อนเลยนะครับ ดูเทรนด์ก่อนเลย เห็นไหมครับ เป็นไง เห็นแบบนี้ เทรนด์เป็นขาลง ขาลงต้องห้ามยุ่ง ซื้อหุ้นขาลงเหมือนหย่อนเบ็ดลงทะเล จำผมพูดได้ไหมครับ ซื้อหุ้นขาลงเหมือนหย่อนเบ็ดลงทะเล เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นแล้ว เฮ้ย จำได้ไหมครับ three block three step อ่ะ บล็อกที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ three block three step อ่ะ เอามาเทียบ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู เนี่ยเข้าสูตรเรานะครับ ขาลงเราไม่ยุ่ง บล็อกที่หนึ่งอาจจะหยุดลง ต้องไปดูพื้นฐานแล้วว่า เฮ้ย พื้นฐานเป็นไง downside จำกัดหรือยังนะครับ มี อี พี เอส growth หรือเปล่า อันนี้เข้าบล็อกที่หนึ่งแล้ว เห็นไหมครับ เราเห็นสัญญาณ divergence แบบนี้เข้าสู่บล็อกที่หนึ่ง บล็อกที่สอง บล็อกที่สอง เห็นไหมครับ พอลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เห็นไหม ใครยังไม่ได้เรียนเรื่องหุ้น turnaround รีบไปเรียนนะครับ บล็อกที่สองตรงนี้ครับ downside จำกัดแล้วแปลว่าเฮ้ย การลงมันจำกัดแล้ว ลงอีกได้ไม่เยอะละ จุดนี้เป็นจุดสำหรับคนชอบเสี่ยง ส่วนบล็อกที่สามตรงนี้ บล็อกที่สามคือกลุ่มที่เป็นกลับตัวละ อันนี้ถ้าจะซื้อซื้อตรงนี้ปลอดภัย ดังนั้นอันนี้บล็อกที่หนึ่งไปละ อันนี้คือบล็อกที่สอง downside จำกัด เห็นไหมครับ บล็อกที่สามเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว อ่า ใครยังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นบล็อกที่สามสัญญาณกลับตัว ไปดูในเรื่องหุ้น turnaround นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เกิดบล็อกที่สามเกิดขึ้นละ ขึ้นย่อ ขึ้นย่อ เห็นไหมครับ แต่ถามว่าจะขึ้นไปไกลแค่ไหน ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือถ้าหลุดตรงนี้เราจะออกก่อน การซื้อหุ้นซื้อเสร็จนะครับ เวลาที่เราซื้อหุ้นอ่ะสมมุติว่าเราซื้อแบบนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้มันขาลงถูกไหมมันขาลง มันขาลง พอต่อมาเราเริ่มซื้อแล้ว ปึ้ง เราซื้อ เราจะออกสองกรณี หนึ่ง ผิดทาง ผิดทางคือซื้อเสร็จปุ๊บ เอาเฮ้ย มันร่วงลงมาแบบนี้ นี่คือออก อันที่สอง จบเทรนด์ จบเทรนด์คือเออขึ้นไป ขึ้นไป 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 แล้วจบเทรนด์อย่างเงี้ยเราออก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ย เราซื้อตรงเนี้ย ถ้าตราบใดที่ยังไม่พังฐาน เรายังไม่ออก เข้าใจไหมครับสำหรับตัวนี้ เห็นไหมเราใช้ concept เดิมเนี่ยเห็นไหมครับ เราซื้อมาตรงนี้ ดูนะครับ เนี่ยขึ้นย่อ เห็นไหมครับ ขึ้นไป ขึ้นย่อ เห็นไหมครับ ไป ถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ สี่จุดศูนย์หก ไม่มีปัญหาครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี เห็นไหม เนี่ย ถ้าหลุด สี่จุดศูนย์หก ออกมารอข้างนอกก่อน อันนี้เราซื้อกันตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ สามจุดแปดหก งั้นใครที่ตามกันมาก็ ก็ได้กำไรอยู่นะ เห็นไหม ต่อให้เซ็ตจะลงไป พันสาม พันสอง กลัวไหม ไม่กลัวหรอก ถ้าเรามีระบบของเรานะครับ อันนี้ก็คือ เอ ดับเบิลยู ซี ดูตัวถัดไป ตัวถัดไป สผเห็นไหมครับ สผ สผตรงนี้ เห็นไหมครับ เรามองภาพตรงนี้ เห็นยัง เนี่ย อย่างเงี้ย มันเป็น cycle อย่างเงี้ยเป็น cycle ณ วันนี้ เห็นไหมครับ สผแข็งกว่าตลาด เห็นไหม เนี่ย เซ็ตจะลงก็ลงไป นี่คือสผนี่หุ้นพระเอก เห็นไหม อ่ะ แล้วดู SET Index SET Index ทรงนี้ ปัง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  เห็นไหม สผทรงนี้ เห็นไหมครับ ยังไม่เสียทรง อันนี้คือแนวรับ ถ้าหลุดตรงนี้ ถ้าเห็นไหม ถ้าถือกันมาเนี่ย ร้อยห้าสิบเอ็ด เห็นไหมครับ วันนี้ ร้อยหกสิบ ถ้าคนที่ถือกันมา ถ้าหลุดตรงนี้ออก แต่ถ้าคนที่ไม่มี เรารอสามไม้ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มีกับไม่มีคนละ mindset กัน คนละ concept กัน เห็นยังครับ แต่ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ เห็นไหมตรงนี้สัญญาณปักลงแต่มันยังเอาไม่ลง แต่ดู price action แล้ว ดูแบบมันยากที่จะขึ้นต่อนึกออกไหมครับ แต่ต้องรอดูก่อน นะครับ ถ้าถ้าหลุดตรงนี้ผม take profit ก่อน เพราะเราถือมาตรงนี้ต้นทุนเราต่ำเราอย่าทำให้กำไรกลายเป็นกำไรทิพย์หรือกำไรกลายเป็นขาดทุนนะครับ นะตรงนี้ถ้าผมหลุดตรงนี้ผมอาจจะออกก่อน ถ้าหลุดตรงนี้ผมออกหมด นะครับ นะเพราะฉะนั้นรอดูตรงนี้มันเหมือนมันจะไม่ให้ผ่านเห็นไหมเวลาเราดูผมบอกหนึ่งเราดูดูดูเทรนด์ก่อนถูกไหมอันที่สองเราดู price action ว่าที่แนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญเนี่ยมันเป็นยังไง อันที่สามเรามาดู indicator พวก Fibo พวก volume อันเป็นอันดับสี่อันดับห้านะครับเพราะฉะนั้นสอผอรอดูซิว่ายืนตรงนี้ได้ไหมยืนไม่ได้ผมไม่เอา นะครับทยอย take profit นะ ตัวถัดไปดู True True นี่เป็นหุ้นใน Special Gift ที่เราคุยกันมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครตาม True กันมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับตาม True กันมาเนี่ย นะโอ้โหได้ดูนะครับเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหม อันนี้พิมพ์ผิดนะ turn around ถ้าซื้อขึ้นมาตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเราซื้อตรงนี้ไม่ได้ด้วย สมมติเรามาซื้อตรงแถวๆตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เราต้องเห็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เพราะถ้าเกิดใครถือมาเห็นไหมเนี่ยนั่นคือหุ้นพระเอกของเรา นะถ้าใครถือมาแล้วหลุดตรงนี้ เจ็ดจุดหกห้า ทยอย take profit หลุดตรง เจ็ดจุดสองห้า ออกหมด จำไว้นะครับ เราซื้อหุ้นที่จุดต่ำสุดไม่ได้ เราไปขายที่สูงสุดไม่ได้ แต่เราขายเมื่อมันผงกหัวลง แต่ถ้าคนที่ไม่มีรอดูตรงนี้เนี่ยรอดูแถวๆตรงนี้กับตรงนี้นะครับณวันนี้ True ยังไม่เสียทรง จะเสียทรงก็ต่อเมื่อหลุดตรงนี้หรือตรงนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น True ตอนนี้ run trend ต่อ นะ พี อาร์ ไนน์ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งใน Special Gift ของเรา ที่ให้ดูวันนี้คือ ซื้อไม่ได้แล้วนะ นะครับ ถ้าซื้อต้องซื้อมาจากข้างล่างเห็นไหมครับ ถ้าใครตาม พี อาร์ ไนน์ เรามาดูนะ ปุ๊บ ตรงนี้เห็นไหมครับ ต้องเห็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ใครถือมา let's profit run let's profit run เห็นไหม ขึ้นย่อ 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 ตรงนี้คือแนวรับแถวนี้ครับ เห็นไหมที่มาย่ำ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 กันตรงนี้ตราบใดที่ยังไม่หลุด สิบแปด บาท พี อาร์ ไนน์ ยังเป็น ขึ้นอยู่ แต่ถ้าถ้าหลุด take profit ครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของเราเหมือนกัน เห็นไหม บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ บี เอ นะ บี เอ ขออภัยดูผิด แต่ บี ดี เอ็ม เอส ก็ใช่นะ ดอกจันไว้ บี เอ เห็นไหมครับ บี เอ ก็อยู่ในธีม เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาด เห็นไหม เห็นแบบนี้ดูดิ up trend เห็นไหมครับ up trend ที่ซีดาวว่าไง ยก low ยก high เห็นไหมครับ ยก low ยก high ระหว่างทาง sideway ได้สุดท้ายต้องทำ new high เห็นไหมครับ หล่นลงมาตรงนี้นิดหน่อยนี่คือแนวรับ ถ้าตราบใดที่ บี เอ ไม่หลุด ส สิบสี่จุดแปด ก็ไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น บี เอ Let's Profit Run ต่อไป นะ อีกสองตัวแล้วกันนะครับ โคโคโค่ แล้วก็ Sun นะครับ อันนี้อยู่ในที่เราเรียนกันหมดเลยนะครับ โคโคโค่ เห็นไหม ผมบอกว่าเรามาดูกันตรงนี้ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่คลอดออกมา โคโคโค่เป็นขาลงมาตรงนี้ แล้วตอนนี้เป็นไงครับ เฮ้ย lower low ไม่ยุ่ง lower low ไม่ยุ่ง อ้าว ยก low ยก high เห็นไหม เริ่มที่จะกลับเทรนแล้ว เราซื้อที่ แปดจุดสามห้า เห็นไหมครับ แปดจุดสามห้า ณ วันนี้ ต้องเห็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใครถือมา เนี่ยเห็นไหม แปดจุดสามห้า เนี่ย เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ สาม สามหก สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ใครถือมา ถือต่อไป ถ้าไม่หลุด สิบ บาท let's profit run ไม่มีปัญหา นะครับ เห็นไหม ไม่มีปัญหา support ผมให้อยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ณ วันนี้ ถ้าหลุด ถ้าคัดเนี่ย ผมเอาแค่ตรงนี้พอ เราจะคงไม่มาคัดแถวตรงนี้หรอก ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นกำไรทิป นะครับ สำหรับโคโคโค่ ดูนะ เนี่ย มองตรงนี้นะครับ เนี่ย แนวรับอยู่แถวๆตรงนี้ ไม่ควรจะหลุดตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย มันกำลังสร้างกรอบตรงนี้ เราดูเป็นโซนๆครับ เราซื้อโซนนี้ นะครับ แล้วเรารอดูซิว่าหลุดโซนนี้ไหม ถ้าหลุดโซนนี้เรา เราไม่ยุ่ง นะ ซันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาใครวางแผนเทรดแต่ก่อนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าถือมาเห็นไหม เนี่ย ถ้าเราดู three block three step ของเราอะจำได้ไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการเกิดสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดปึ้งขึ้นไป เห็นไหม ตรงนี้ขึ้นแล้วก็ย่อตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ ดูนะ เนี่ย ถ้ามองภาพใหญ่เนี่ยขึ้น เห็นไหมครับ ย่อ เนี่ยก็จะไปต่อหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าไม่หลุดตรงนี้ ถ้าหลุดจบ ถ้าไม่หลุดมันก็จะ ขึ้นย่อแบบนี้ไปต่อ นะครับ เราดูตรงนี้นะ ณ วันนี้เห็นไหมครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ ใครตามกันมาเหมือนเดิมอ่ะ เห็นไหม ซื้อตรงนี้ ณ วันนี้ต้องเห็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นไหมครับ เซ็ตจะตกยังไง พอร์ตเราไม่ช้ำเลย นะ อาจจะช้ำน้อยๆ แต่เรามีตัวที่มัน เป็นพระเอกอยู่ ดังนั้นแนวรับอยู่ที่ ห้าจุดหก ตราบใดที่ยังไม่หลุด ห้าจุดสองห้า ไม่มีปัญหา Let's Profit Run ต่อนะครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูตัวที่เป็น Weakening เพื่อหามาขุดทองเอาในนี้นะครับ แล้วก็ตัวกลุ่ม Improving ในวันจันทร์เรามาดูกัน โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ มือเก่าก็เรียนได้ มือใหม่ก็เรียนได้ เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ เจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะสมัครแยกคอร์สหรือสมัครรวมก็มีส่วนลดครับผม คอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริด เรามาถึงรุ่นที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่มเรียนวันที่ เจ็ด พฤษภาคมก็จริงนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งแถมหนึ่ง นั่นคือเข้ามาแล้วดูนะครับ ผมแถมคลิปรุ่นที่ ยี่สิบสาม ให้เข้ามาเรียนไปก่อนได้เลยแล้ววางแผนเทรด ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ อันนี้เป็นโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง นะครับ ตอนนี้พิเศษครับ ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผม เรียนอะไรบ้าง สอนพื้นฐาน อ่านกราฟ เทคนิค เริ่มตั้งแต่ mindset Money Management Market Psychology งบการเงิน Fund Flow Money Game Business Cycle หุ้น หก ประเภท การจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch เอา paper หุ้นสวยมาดูกัน ส่วนกราฟเทคนิคครับ เราจะเน้นระบบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังคือระบบ Run Trend สาม Time Frame Indicator เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ Stochastic อาร์ เอส ไอ Trend Following System แท่งเทียน เบื้องต้น Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และการสแกนหุ้นครับ ในคอร์สของผมเน้นทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก ทองคำ และคริปโตนะครับ สอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาทั้งหมด หก สัปดาห์ สามารถดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็มครับ ในระหว่างที่เรียนมีการวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ด้วย เรียนวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ท่านไม่จำเป็นจะต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ ถ้าสงสัยกดไลน์มาถามครับ มีไลน์ให้สามารถสอบถามได้ หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหน ดึงเข้ากลุ่ม Facebook นักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวกันทุกวัน และมีการสอนอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ คอร์สที่สอง Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง เทคนิค หนึ่ง ปีผมสอนครั้งเดียวเข้ามาทีหลังเรียนกับคลิป เทคนิคผมจะมีการสอน สอง แบบนะครับ อันที่หนึ่ง ดูคลิป อันที่สอง ผมมีการสรุปตลาด อัดคลิป recall ให้ทุกเช้า ไม่เว้นวันหยุดนะครับ Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย มีอะไรบ้าง สอนตั้งแต่การตั้งค่ากราฟเลยครับ Trading View เบื้องต้น Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียนและ Price Pattern จาก ศูนย์ถึง ร้อย จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ Indicator เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ ที เอส ดี เอ โอ และ เอ ไอ Indicator ตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกครับ และพิเศษครับ ผมแถมคลิปเทคนิค สิบสาม ครั้ง สิบสาม ชั่วโมง ซึ่งเป็นเทคนิค ศูนย์ถึงร้อย ให้ด้วยครับ และถ้าท่านบวกกับ ระบบเทรด เจ็ด ระบบท่านจ่ายเพิ่มอีกเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ จะมีระบบเทรดทั้งหมด เจ็ด ระบบ ระบบ Run Trend เทรดในหลุม Turn Around Wyckoff Breakdown Trend Line Swing Trade และ High Volume เพื่อการเทรดได้ทุกหน้าเทรด เน้นย้ำนะครับ เทคนิคผมมี ไลน์ Group Recall เอาหุ้นกราฟสวยมาคุยกันทุกเช้าจากหน้างานจริง สมัครตอนนี้ได้ ไลน์ Group สอง เดือนเต็มนะครับ แถมให้ ถ้าท่านตั้งใจจริงและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมหลายๆท่านเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ยินดีครับ สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ถ้าท่านสมัคร หนึ่ง คอร์สจะเป็นราคา สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าสมัครรวมครบทุกคอร์สจะเป็นราคาทั้งหมด เก้าพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท เฉลี่ยแล้ว สี่บวกหนึ่ง คอร์ส ตกคอร์สละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เท่านั้นเองครับ ถ้าสนใจ แอดไลน์เข้ามานะครับ แอท doctor underscore a มีแอดนำหน้านะครับ หรือ แอด คิว อาร์ Code นี้มาได้เลยครับ แล้วพบกันครับผม